สวัสดีจ้า สวัสดีเจ้ามื้อนี้ก็มาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนะจ้าก๋วยเตี๋ยวบ้านๆง่ายๆ ตอนนี้หนูก็จะใส่ทุกอย่างเนาะจ้าต้มเข้าไปเลย โดยที่หนูบ่ต้องรอให้น้ำมันร้อนเดือดแห้งเนาะจ้าหนูก็ใส่เข้าไปเลยเนาะจ้าทุกอย่าง น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยสีเขียวนี่หอมอยู่เนาะจ้า ตอนนี้ก็รอให้มันเดือดอย่างเดียวเนาะจ้าแล้วก็ต้มลวกได้เลยจ้า มีคนหิวแห้งหลายหนูบ่ทันได้ถ่ายวิดีโอตอนที่น้ำมันเดือดเลยก็ตามนี้เนาะจ้าแซ่บแซ่บลองเบิ่งเด้อ